สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะคะกับเราสองคนวันนี้พบกับดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ครับผม ครับผมยอดณัฐวุฒิครับ พบกับพวกเราได้ตามเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และก็ช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ใช่แล้วค่ะมาติดตามข่าวสารภารกิจนะคะจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กันนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์
ใช่
นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินกิจกรรมหรือว่าลงพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้างนะคะเพื่อเป็นการพัฒนา
ครับ
คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือดำเนินการในด้านต่างๆในพื้นที่นั่นเองค่ะ
อืม ในสัปดาห์นี้ครับผมอบจของเรานะครับมีภารกิจมากมายเลยนะครับได้มีการไปร่วมดำเนินการร่วมบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีการคุมเข้มตามมาตรการของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับการตรวจ
ใช
เอ ทีเค
่
นะครับในบุคลากรของในสังกัดของอบจด้วย
ใช่แล้วค่ะก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะกับการคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด
นะครับ
สิบเก้า ของบุคลากรนะคะสำหรับในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะและไปดูค่ะในสัปดาห์นี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราค่ะก็ร่วมกับทางจังหวัดนครสวรรค์นะคะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนหรือว่าจังหวัดเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ
ครับผม เออ อันนี้ไปที่ไหนครับ
ก็ในเดือนนี้เนี่ยไปกันที่วัดหนองดมวัวนะคะที่ตำบลหนองดมวัวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อืม ครับ
ไปดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและทางอบจนครสวรรค์มีอะไรไปในกิจกรรมนี้บ้างค่ะ
ครับ
โดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพร้อมกับท่าน ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะนายเชิดพันธ์มาศรีสิบเอกพิทยานาคกุญชรค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะแล้วก็รวมไปถึงยังมีหัวหน้าฝ่ายแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอบจนครสวรรค์ด้วยค่ะได้ไปร่วมในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเดือนนี้ก็ไปกันที่วัดหนองนมวัวค่ะที่ตำบลหนองนมวัวอำเภอลาดยาวนะคะโดยโครงการนี้ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการนะคะ
ครับผม ครับผมในส่วนของอบจครับผมได้นำไข่ไก่นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำปลาจัดเป็นชุดนะครับนำแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาที่วัดหนองนมวัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มประชาชนจำนวนมากนะครับเข้ามาต่อแถวเพื่อ ลงทะเบียนนะครับรับของแจกนอกจากนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยังมีบริการนะครับให้คำปรึกษาด้านกฎหมายโดยมีฝ่ายนิติการนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ บริการเป่าล้างบ่อบาดาล แล้วก็การขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ โดยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับ
ค่ะก็นอกจากจะมีของนะคะเป็นไข่ไก่ใช่ไหมคะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นน้ำปลาเนี่ยจัดชุดสวยงามเลยนะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยอบจเราก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลหนองดมบัวนะคะแล้วก็ยังมีที่สำคัญเลยค่ะยอก็คือ
อืมครับ อ่า ครับ วสารเออ
วารสารนะคะวารสารประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เป็นเอกสารการท่องเที่ยว
ครับ
นะคะที่เรานำไปแจกให้กับประชาชนนะคะเพื่อที่จะได้ดูข้อมูลข่าวสารนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตนะคะอาจจะไม่ได้เข้ามาดูข่าวสารอบจในเพจนะคะ
อืม ครับ
Facebook ก็สามารถดูข่าวสารของอบจนะคะผ่านทางวารสาร
ครับผม
นะคะของอบจด้วยนะคะเราก็จะมีวารสารออกมาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ติดตามกันนะคะ
ครับ ครับ
และนอกจากนี้ค่ะภายในงานนี้นะคะจังหวัดเคลื่อนที่หรือว่าหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนก็ยังมีบูธนะคะจากหน่วยงานราชการทั้งในระดับจังหวัดค่ะแล้วก็ระดับอำเภอนะคะที่ออกมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะรวมไปถึงค่ะหน่วยงานราชการก็มีการมอบทุนการศึกษาแล้วก็สิ่งของต่างๆให้กับเด็กแล้วก็ประชาชนแล้วก็มีหน่วยบริการเคลื่อนที่ให้แก่ประชาชนด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนนะคะก็เป็นโครงการที่แต่ละจังหวัดค่ะได้มีการจัดขึ้นนะคะทุกเดือนนะคะเพื่อที่จะนำส่วนราชการออกไปให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงเป็นการลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะไปรับทราบปัญหา
อืม ครับ ใช่
นะคะด้านต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเพื่อที่ทางจังหวัดเนี่ยก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนำมา หารือกันนะคะเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้ค่ะ
ครับ ครับแล้วโครงการนี้เออพี่เหมียวมันเขาจัดทุกเดือนเลยไหม
จัดทุกเดือนค่ะในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะ เวียนกันไปนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยเราจะไปกันที่อำเภอไหนนะคะก็เป็นโครงการที่ทางอบจนครสวรรค์ก็ไปร่วมกับทางจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
อืม ครับ แล้วอย่างเดือนหน้านี้คือจะไปที่ไหนพอทราบไหมหรือว่า
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามนะคะจากทางจังหวัดนะคะว่าจะมีการ
ครับ
ออกไปให้บริการประชาชนเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะนำหน่วยงานราชการนะคะอย่างไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างอย่าง
ท้องถิ่นอ่า
ขนส่ง ขนส่งออกไปให้บริการเรื่องของใบขับขี่
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของฝ่ายปกครองอย่างอำเภอเนี่ย
อืม
จะมีบริการเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็โรงเรียนหน่วยงานสถานสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆก็มีบริการต่างๆเหล่านี้ไปให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่กันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ครับผมเรามาดูข่าวต่อไปครับผมผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับผมรักษาการผู้จัดการเขตนครสวรรค์นะครับได้นำคณะเข้าพบ นายก
นายกอบจค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมซึ่งมีการหารือกันครับเรื่องงบประมาณนะครับหรือช่องทางนะครับแนวทางช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้นะครับเกี่ยวกับด้านที่อยู่อาศัยด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ครับโดยนะครับที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านนายกอบจนะครับพลตำรวจเอกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับ พร้อมกับคณะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับร่วมกันให้การต้อนรับนะครับนายพิชิตศรีบัวผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขานครสวรรค์นะครับรักษาการผู้จัดการเขตนครสวรรค์นะครับได้เดินทางเข้ามารับตำแหน่งใหม่นะครับซึ่งนายกอบจของเราได้มี การพูดคุยนะครับปรึกษาหารือเรื่องการให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับให้กับข้าราชการแล้วก็พนักงานของอบจนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมีนโยบายนะครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับที่มีการจัดงบประมาณนะครับในการสนับสนุนการสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ยากไร้ด้วยนะครับโดยทางอบจนะครับก็ยินดีนะครับที่จะให้หน่วยเก็บข้อมูลนำเสนอรายละเอียดผู้ยากไร้ให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็รอพิจารณาอนุมัติจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนะครับ
ค่ะก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเนี่ยก็มีนโยบายนะคะในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะในด้านของที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับผู้ที่ยากไร้นะคะก็มีโครงการนี้อยู่แล้วมีการดำเนินการในส่วนนี้อยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม
ก็ในการหารือกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางค่ะในการที่เราจะร่วมกันนะคะดำเนินการในส่วนนี้นะคะเข้าไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ในด้านของที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านนะคะหรือว่าการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ยากไร้ผู้ยากจนในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับสำหรับใครที่เอ่อเหมือนกับว่า มีรายได้น้อยเนาะ
ค่ะ
มีรายได้น้อยก็มีเอ่อเขาเรียกว่าฐานะอาจจะ
ครอบครัวฐานะยากจนได้รับความยากลำบากเนี่ยในส่วนนี้ก็อาจจะได้รับการพิจารณานะคะในการให้ความช่วยเหลือในด้านของที่อยู่อาศัยที่ให้มีความมั่นคงขึ้นนะคะให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครอบครัว ครับ ครับ อ่า มีความหวังด้วย
ใช่ ค่ะไปดูในส่วนของต่อไปนะคะทางอบจนครสวรรค์ค่ะก็ได้ไปเข้าร่วมนะคะในการประชุมผู้บริหารท้องถิ่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ร่วมลงนามนะคะในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบริหารจัดการขยะจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
อืมครับผม
โดยที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์นะคะนายเชิดพันธ์มาศรีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านก็ได้เป็นตัวแทนของนายกอบจ ไปร่วมในการประชุมผู้บริหารท้องถิ่นในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็ยังได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะการบริหารจัดการขยะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะระหว่างนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กับนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะซึ่งในการดำเนินการในส่วนนี้นะคะก็เพื่อที่จะดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะแล้วก็เพื่อให้ขยะมูลฝอยนั้นได้มีการนำกลับไปใช้ประโยชน์นะคะได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการรวมไปถึงนะคะส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชนค่ะให้ประชาชนในพื้นที่นั้นจะต้องมีความตระหนักนะคะแล้วก็เข้าใจในขยะการจัดการขยะที่ต้นทางด้วย วัตถุประสงค์ที่สามค่ะก็คือเพื่อให้ขยะอินทรีย์ในครัวเรือนนั้นได้รับการบริหารจัดการแล้วก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ตามแนวทางตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะและให้ขยะอันตรายชุมชนขยะติดเชื้อในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า นี้ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะแล้วก็เพื่อให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกมีกิจกรรมที่ส่งเสริมนะคะสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาสภาพแวดล้อมชุมชนและประการสุดท้ายค่ะก็คือเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีข้อบัญญัติเทศบัญญัตินะคะแล้วก็ระบบสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นะคะต่อไปนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้มีการร่วมประชุมนะครับพิจารณาราคาที่ดินและก็ทรัพย์สินนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์นะครับนายเชิดพันธ์มาศรีนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นตัวแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ประชุมนะครับคณะ อนุกรรมการพิจารณาราคาที่ดินและทรัพย์สินจังหวัดนครสวรรค์ระบบโครงข่ายไฟฟ้าห้าร้อยกิโลโวลต์นะครับ ท่าตะโกสามโคกครั้งที่หนึ่งนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับโดยมีนายชัยยันศิริมาศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการประชุมนะครับ สำหรับรายละเอียดของโครงการก่อสร้างนะครับระบบโครงข่ายไฟฟ้าห้าร้อยกิโลโวลต์ท่าตะโกสามโคกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในฐานะผู้ได้รับอนุญาตมีโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและกรุงเทพมหานครเพื่อเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้านะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดศักยภาพของระบบไฟฟ้าสำหรับการรองรับการเชื่อมต่อของโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนและก็พลังงานทางเลือกนะครับรวมทั้งรองรับโครงการไฟฟ้าในประเทศไทย เพื่อนบ้านที่มีศักยภาพในอนาคตและเป็นระบบโครงข่ายไฟฟ้าอาเซียนนะครับจึงจำเป็นนะครับต้องมีการก่อสร้างระบบโครงข่ายไฟฟ้าห้าร้อยกิโลโวลต์ต่อจากสถานีไฟฟ้าย่อยท่าตะโกตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับไปยังสถานีไฟฟ้าย่อยสามโคกตั้งอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับระยะทางรวมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหกสาม กิโลเมตรนะครับโดยคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ค่ะซึ่งโครงการนี้เนี่ยสำหรับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเราก็จะมีพื้นที่ที่ มีการเรียกว่าผ่านพื้นที่นะคะสำหรับในอำเภอท่าตะโกเนี่ยก็
อืม ครับ สามอำเภอ
สามอำเภอนะคะสามอำเภอด้วยกันค่ะก็มีหนึ่งและอำเภออำเภอท่าตะโกนะคะจะผ่านก็คือตำบลหัวถนนนะคะหมู่ที่สองแล้วก็หมู่ที่เจ็ด
นะครับ ครับ
นะคะส่วนอำเภอตากฟ้าก็จะผ่านในพื้นที่ ของเทศบาลนะคะตำบลอุดมธัญญาหมู่หกหมู่สิบสี่หมู่สิบเอ็ดหมู่ห้าแล้วก็หมู่สิบหก
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือตำบลหนองพิกุลหมู่ที่ห้าค่ะ
ครับ
ส่วนอำเภอที่สามก็คืออำเภอตาคลีนะคะจุดนี้เนี่ยจะผ่านพื้นที่ห้าปกครองห้าตำบลด้วยกันพื้นที่ปกครองห้าตำบลนะคะก็มีตำบลหัวหวายนะคะหมู่ที่สิบแล้วก็หมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลตาคลีหมู่สิบเจ็ด สิบห้า สิบหกหมู่ที่สิบหมู่สิบสี่แล้วก็หมู่เก้า ตำบลช่องแคหมู่ที่สองค่ะตำบลพรหมนิมิตรหมู่ที่สามแล้วก็หมู่ที่สี่แล้วก็ตำบลสร้อยทองค่ะในพื้นที่ของหมู่ที่หนึ่งนั่นเอง
ครับผมระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด กิโลเมตร
ใช่ค่ะสำหรับสามอำเภอนะคะของจังหวัดนครสวรรค์ระบบโครงข่ายไฟฟ้าห้ากิโลโวลต์ท่าตะโกสามโคก
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะนครสวรรค์ของเราก็เลยมีการจัดประชุมนะคะทางคณะอนุกรรมการนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะพิจารณานะคะแล้วก็เสนอข้อมูลราคาที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างนะคะต้นไม้แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆในเขตที่ทางระบบโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ย ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานรวมไปถึงนะคะพิจารณาบุคคลให้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแต่งตั้งเพื่อที่จะร่วมกับเจ้าหน้าที่นะคะของ
ฮะ
พลังงานเนี่ยทำการตรวจสอบข้อมูลราคาที่ดินนะคะแล้วก็ทรัพย์สินจัดทำสรุปเสนอต่อคณะอนุกรรมการพิจารณาราคาที่ดินแล้วก็ทรัพย์สินจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปค่ะ
สำหรับข่าวต่อไปครับพี่เหมียว เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการตรวจ เอ ที เค ให้กับบุคลากรของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการคุมเข้มตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะจะตรวจกันเป็นประจำทุกสัปดาห์
ใช่ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์ค่ะ
ครับ
โดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ยังคงมีการจัดตรวจคัดกรองนะคะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานที่ราชการค่ะเช่นเดิมค่ะก็มีทางคณะผู้บริหารนะคะข้าราชการเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานในสังกัดของอบจ.นครสวรรค์มาเข้าร่วมการตรวจคัดกรอง
ครับ โดยกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้จัดทำโครงการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อนะครับตามมาตรการความปลอดภัยของ โควิด สิบเก้า นะครับโดยจัดให้มีการสุ่มตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค นะครับให้กับบุคลากรในสังกัดเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านนายกอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ได้เน้นย้ำมาตรการในการเฝ้าระวังบุคลากรในสังกัดด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำงานออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะการที่ให้บุคลากรในสังกัดต้องมีความปลอดภัย
อ่า ครับ อืม
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าเราจะต้องออกไปเจอผู้คนแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
คุณผู้ชมค่ะและสำหรับการเลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กรณีแทนตำแหน่งที่ว่างเขตหนึ่งนะคะทั้งของอำเภอพยุหคีรีแล้วก็อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ครับ อ่า
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็จะเป็นในส่วนของเขตหนึ่งของอำเภอพยุหคีรีนะคะ
ครับ
โดยสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แทนตำแหน่งที่ว่างนะคะก็จะมีขึ้นสองอำเภอก็คือพยุหคีรีกับอำเภอไผ่สาลีค่ะ
อืม
สำหรับพยุหคีรีเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะก็วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
พฤษภาคมในเขตนี้ค่ะมีผู้สมัครลงรับเลือกตั้งสี่คนด้วยกัน
ครับผมหมายเลขหนึ่งนะครับนายสนอยอดหงส์หมายเลขสองนะครับนายเกษมสุขกรัดเพชรนะครับหมายเลขสามนะครับพันตำรวจเอกชัยทรัพย์ธรัตน์ลิเต็มแล้วก็หมายเลขสี่ครับนายชานนท์ประธานนะครับ
นะคะ
แล้วก็ส่วนการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเขตอำเภอไผ่สาลีนะครับ
ค่ะ
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับกำหนดวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้รับสมัครเลือกตั้งจำนวนสองคนนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับนายจิรวุฒิฤทธิ์ฉ่ำแล้วก็หมายเลขสองนายอุเทนสุขน่วม
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะสำหรับในเขตของเขตหนึ่งอำเภอพยุหคีรีนะคะวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ใช่ครับผม
อย่าลืมนะคะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย
อ่า ก็ถ้าชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นได้เลยนะครับ
ค่ะอย่าลืมค่ะเตรียมตัวกันไปให้พร้อมนะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้สำหรับเขตหนึ่งอำเภอพยุหคีรีค่ะ
ครับผม
และไปดูในส่วนของภารกิจนะคะของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะในสัปดาห์นี้ลงพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ของหมู่หนึ่งบ้านหนองใหญ่และหมู่ที่เก้าของบ้านบ่อหลวงพัฒนาตำบลเขาชายธงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์รวมจำนวนสองบ่อ และนอกจากนี้ก็ยังมีในพื้นที่ของหมู่เก้าบ้านบ่อหลวงและหมู่เก้าบ้านบ่อหลวงพัฒนาตำบลเขาชายธงอำเภอตากฟ้ารวมอีกสี่บ่อ พื้นที่ของหมู่หกบ้านไทรทองตำบลเขาชายธงอำเภอตากฟ้าอีกจำนวนหนึ่งบ่อ ส่วนภารกิจการสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ของตำบลพันลานอำเภอชุมแสงสนับสนุนเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องเพื่อดำเนินการสูบน้ำจากคลองแมวเจ้า สู่คลองตาบางหนองตาปานและหนองกอไผ่ และสำหรับในพื้นที่หมู่สองและหมู่เก้าบ้านเขาดินตำบลวังน้ำลับอำเภอไผ่สาลีสนับสนุนเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องเพื่อดำเนินการสูบน้ำจากอ่างกระชับเข้าสู่สระประปาของหมู่บ้านโดยมีประชาชนที่ได้รับประโยชน์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คน หกร้อยห้า ครัวเรือน และพื้นที่ของตำบลพันลานอำเภอชุมแสงมีการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำอีกหนึ่งเครื่องเพื่อดำเนินการสูบน้ำจากคลองแมวเจ้าสู่คลองตาบางหนองตาปานและหนองกอไผ่
ประชาสัมพันธ์นะครับพี่เหมียวสำหรับเพจตลาดนัดอบจนะครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับจะเป็นศูนย์กลางสินค้าชุมชนจากทั่วจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับโดยเราจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามให้ประชาชนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับเพจตลาดนัดอบจด้วยนะครับ
ค่ะ เข้าไปดูสินค้าของดีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์นะคะชอบถูกใจก็เข้าไปติดต่อได้เพราะว่าในเพจตลาดนัดอบจเนี่ยเราก็มีช่องทางในการติดต่อกับผู้ค้าโดยตรงนะคะหรือว่าจะติดต่อผ่านทางเพจของ
ครับ อืม ครับ
ตลาดนัดอบจก็ได้นะคะแต่ว่าเราอย่าลืมเรามีช่องทางนะคะในการติดต่ออยู่นะคะเข้าไปดูกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพจตลาดนัดอบจด้วยค่ะ
ครับผม อ่า ครับผม
และฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะตอนนี้ค่ะ ทำการเปิดสอนระดับปริญญาโทนะคะในหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการจัดการเรียนการสอนนะคะทั้งในภาคของปกติแล้วก็ภาคพิเศษค่ะ
ครับ
โดยจะมีการเปิดรับสมัครแล้วนะคะสำหรับนักศึกษาปริญญาโทค่ะ รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะเรียนทั้งหมด สามสิบหก หน่วยกิตด้วยกันสองปีจบนะคะแผนการเรียนปีการศึกษาที่
อืมครับ
หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในแผนกแบบกสองนะคะในภาคพิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ สมัครแล้วนะคะตั้งแต่จะเปิดรับสมัครค่ะตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสองมิถุนายนนะคะก็ยังเหลือเวลาอยู่นะคะก็คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าไปสมัครได้นะคะทาง
ครับ
เขาบอกว่าสามารถสมัครออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่
อ่า
ชั่วโมงเลยนะ
เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ดีกว่าเนาะเป็น
อ่าค่ะ
เว็บไซต์เนาะ
ค่ะเป็นเว็บไซต์นะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้ากดเข้าไปนะคะสมัครได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ
และแล้วก็ทางของกรมการค้าภายในนะคะเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็ได้ฝากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะคะในการ ไปขึ้นทะเบียนนะคะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะให้ข้อมูลนั้นเป็นปัจจุบันค่ะเพื่อที่จะได้สามารถเข้าร่วมนะคะในโครงการประกันรายได้ต่างๆของทางรัฐบาลนะคะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะสำหรับโครงการต่างๆของทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของอบจ.นครสวรรค์ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในการร่วมมือร่วมใจการชำระภาษีค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการและก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ต่อ สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ
กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เรายังต้องปฏิบัติตัวตามกฎ กับมาตรการนะครับ
มาตรการ ค่ะ
ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ ตรวจให้ไวใช้ไทยชนะครับ
ค่ะก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะแล้วก็ความปลอดภัยของบุคคลที่อยู่รอบข้างด้วยนะคะเราจะได้ห่างไกลจากโควิด
ครับ ครับผม
สิบเก้า ค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารและภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่เรานำมานำเสนอมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ครับ
ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นะคะอบจ.นครสวรรค์ไปทำกิจกรรมไปดำเนินภารกิจอะไรกันบ้างค่ะและอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะ
ของ
รายการที่นี่อบจนะคะรายภารกิจต่างๆของอบจนครสวรรค์ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทาง
ชา เพจ Facebook ครับผม แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ
YouTube นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ